สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ SummonersWar Lost Centuria นะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะมาเปิดสุ่มตัวละครกันนะคะ ก็น่าจะได้สักประมาณ สี่ถึงห้า รอบเนาะ โอเค แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค แม่บ้านมีหนังสืออยู่ ห้า เล่มนะคะ แล้วก็มีเพชรอยู่ เก้าพันสี่ร้อย โอเค ขอโทษด้วย มีเจ้าตัวเล็กแสบซนอยู่นะคะ ตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง สีม่วงมาแต่ไกลเลยนะคะ โอเค อ่ะ มีม่วงสองก็ แล้วก็มีสีเขียวสองอัน เดี๋ยวเราขอเปิดเปิดดูทีละใบนะคะ ว่ามีอะไร จะไม่แบบเปิดทั้งหมดแล้ว โอ้ย น้องลาพิส เออ เนี่ย อยากได้ตัวซ้ำ มันต้องอย่างนี้สิ อุ้ย โอ้ ลาพิส โอ้โห ลาพิส มารัวๆเลย โอเค แล้วก็เปิดทั้งหมดกันนะคะ อ่าโอเค มันมี skip ให้อยู่ข้างบนนะ แต่แม่บ้านก็ลืม อุ้ย บาเรตต้า คูณสิบ เย่ คือตัวนี้เล่น แม่บ้านเล่นเป็นตัวหลักไง ซึ่งถือว่าดีงามมากๆเลย ไปต่อกันค่ะ อ๋อย สีม่วง โห ม่วงเต็มเลย เดี๋ยวเรามาเปิดทีละใบกันนะ โอเค ม่วงเยอะมากๆ โอเค ขอเริ่มด้วยใบนี้นะคะ ขอตัวซ้ำ ขอตัวที่เล่นอยู่ด้วย เพราะโอ้ ได้เป็นไอ้นี่นะคะ ไม่ ไม่ใช่ตัวละคร ได้เป็นคาถามา โอเค อะไรเอ้ยเอ้ย โอ้ คอปเปอร์ ไม่ได้เล่นตัวนี้แล้วอ่ะ โอ้ย อะไร ไม่ได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน เฮ้ย เวลาไม่ได้ตัวที่เล่นนี่มันแบบเศร้าอ่ะ แล้วมันมาเป็น option กันเลยนะ โอเค เปิดทั้งหมด โอ้ย อ๋อ นี่ไง ตัวใหม่ตัวใหม่เป็นตัวหายากก็คือระดับสีเขียวนะคะ ฮาวาดำ ว้าว แม่บ้านได้ตัวใหม่ด้วย โอเคปะ อีกรอบนึง น่าจะได้อีกสักสองรอบนะคะ ไม่แน่ใจ ม่วง ไม่มีลุ้นตำนานเลยนะคะ ตอนนี้ อ่า โอ้โห โอเค อย่างน้อยก็ยังไปอัปเกรดตัวละครได้เนาะ ลาพิสรัวๆโอ้ ฮาวาดำมาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวไปลองจัดทีมดูอีกทีนึงนะคะ โอเค คริสตัลไม่พอแล้วนะ เดี๋ยว เฮ้ย แต่มันขาดอีกแค่นิดเดียวเองอะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันขาดอีกแค่ร้อยเดียวเอง จะเปิดได้อีกรอบแล้วอะ เดี๋ยวแม่บ้านไปหาเพชรมาเพิ่มก่อนนะคะ ไปทำ quest รายวงรายวันอะไรอะ รับของกิจกรรมมาก็น่าจะเปิดได้แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็น่าไม่ เออไม่ได้เป็นเพชรชมพูนะคะ แต่ว่าได้เป็นหนังสือมานะคะ ก็มีคัมภีร์อยู่สองเล่มก็เปิดได้เลย อุ้ยอุ้ย ตำนาน ออกมาเป็นตำนาน ว้าว เรามาดูกันนะคะว่าได้ตัวอะไร เอ้ย ลุ้น ลุ้น อื้อหือลีลามากโหโอ้โห ได้ตัวใหม่อีกแล้วแต่ตัวนี้เหมือนแม่บ้านได้ฟรีมาอยู่นะคะ ราคาก็โอเค ก็น่าจะอัปเกรดได้เป็นเลเวลแปดยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็คงต้องไปลองใช้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องจัดทีมใหม่แล้วเนี่ย เพราะว่า อืมรอบนี้ไม่ลืมกด skip นะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันหน่อยนะคะ ว่าแต่ละตัวที่แม่บ้านได้มานี่จะคร่าวๆเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่บ้านก็ได้ราคามานะ ซึ่งก็เอ่อก่อนหน้านี้คือได้กิจกรรมมาด้วย มันก็ได้ตัวนี้มา ก็จะอัพเป็นเลเวลแปดได้ แล้วก็บาเลสต้าเนาะ ตัวที่แม่บ้านเล่น แล้วก็ตัวใหม่นะคะ ที่ชื่อฮาวาดำเนาะ เป็นสาย เอช พี ธาตุแสง skill โจมตี แล้วก็สามารถลดเอ่อ attack ของศัตรูได้นะคะ ก็จะโจมตีแนวหลังนะคะ แล้วก็จะทำให้สถิตสถานะมึนงงด้วย ถ้าเกิดมันมีเงื่อนไขอยู่นะ ถ้าตัวละครแถวหลังตรงนั้นนะคะ เขาติดสถานะอยู่แล้วนะคะ ก็คือสถานะเออลดความเร็วก็จะทำให้ติดสถานะมึนงงเข้าไปด้วย โอ้ ต้องเอาไป combo กับโพไซดอนอาชีอย่างเงี้ย โอเค ถ้ายังไงทุกคนก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้แม่บ้านจะทำคลิปแนะนำตัวละครอะไรต่างๆนานามาแล้วกันนะ พอดีช่วงนี้ก็กำลังศึกษาเกมอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ คลิปมันก็เลยคลอดช้าหน่อย โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่บ้านจะลองจัดทีม จะลองแนะเอ่อ เดี๋ยวแม่บ้านอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำการจัดทีมอะไรด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย